มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนต้านไม่อยู่ บิ๊กแบ็คพังแล้ว น้ำยมทะลักพรวดท่วมชุมชนคูหาสุวรรณ จังหวัดสุโขทัย เมื่อเวลาตีสี่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปภ.และจังหวัดสุโขทัย ส่งข้อความแจ้งเตือนทางมือถือระบุว่า ได้ติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยม พบว่าน้ำได้ลอดใต้ผนังกั้นน้ำที่ชุมชนคูหาสุวรรณ ตำบลธานี อำเภอเมืองสุโขทัย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สี่นาฬิกา จะส่งผลให้น้ำท่วมชุมชนคูหาสุวรรณ ชุมชนคลองโพ ชุมชนร่วมพัฒนา แล้วก็ชุมชนเลอไทย ตำบลธานี อำเภอเมืองสุโขทัยค่ะ ล่าสุดสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดสุโขทัยยังคงน่าเป็นห่วงนะคะ สำหรับพื้นที่ได้รับความเสียหายก็คือ จุดประตูระบายน้ำเฟื่องฟ้า ประตูระบายน้ำคลองแม่รำพันที่ซ่อมไว้ ส่งผลให้ถุงบิ๊กแบ็คถุงกั้นน้ำใหญ่พังลง แล้วก็น้ำทะลักเข้าท่วมชุมชนคูหาสุวรรณอำเภอเมือง ดังนั้นจึงขอให้ผู้อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวยกของขึ้นสู่ที่สูง รีบเคลื่อนย้ายรถ ดูแลกลุ่มเปราะบาง เช่นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง อย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ